พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้วันอังคาร ตรงกับวันที่ 22 เมษายน 2568 วันนี้ผมขึ้นหัวอย่างนี้พาดหัวอย่างนี้ ปรับครม.ไม่ได้ พรรคร่วมรัฐบาลแข็งข้อ มันเหมือนหนัง อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟัง เหมือนหนังตบจูบไง เดี๋ยวตบกันเดี๋ยวจูบกัน ทั้งหลายทั้งปวงนี่ก็คือการแหกตาประชาชน แหกตาประชาชน วันนี้วันที่ 22 พรุ่งนี้ 23 วันพุธที่ 23 คือวันพรุ่งนี้ นายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธาร เขาจะไปเยือนเขมร ไม่ทราบไปรับเครื่องราชหรือเปล่า เพราะว่า เสด็จพ่อได้รับเครื่องราชมาแล้วเขาว่านะเขาว่าอย่าเพิ่งเชื่อผม เขาพูดกันในเขมร นะว่า ได้รับเครื่องราชจากสมเด็จฮุนเซน เป็นสมเด็จทักษิณเดโชชิน ส่วนแพทองธารเนี่ย อาจจะได้เครื่องราช ในฐานะเป็นประเทศที่รักใคร่นับถือกลมเกลียวเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรกัน นะเป็นดองกัน อาจจะได้เครื่องราชเป็นท่านผู้หญิง แพทองโพยกอบโกยจัง ท่านผู้หญิงแพทองโพยกอบโกยจัง แม่ คนบ่นก็เยอะแยะครับ ก็ขอให้โชคดี ไปเขมรพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้เหมือนกัน นายพิชัยชุนหะวชิระรองนายกและรัฐมนตรีคลัง รวมทั้ง นายพิชัย นะ นายพิชัยณกล้วยน้ำว้า รัฐมนตรีพาณิชย์เขาก็จะไปด้วยกันถามว่าไปทำไม ไปประชุมหารือ กับตัวแทนรัฐบาลสหรัฐหาทางออกเกี่ยวกับกำแพงภาษี ที่กรุงวอชิงตัน ดีซีที่สหรัฐอเมริกา จะสำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้แต่ดูท่าทางมันว้าเหวเต็มที ว้าเหวเต็มที แต่เอาละตอนนี้เขาเริ่มเอาใจเราแล้วไง เขาแจก ไอ้โดรนมา5 ลำ โดรนแจกมา5 ลำลำละ200 ล้านเป็นเงินพันล้านให้กับกองทัพเรือ การแจกของเขานี่ให้ฟรี แต่ความหมายมันมีคืออะไรกองทัพเรือเอาไปบิน แต่มันมีเครื่องมือสื่อสารอยู่ในโดรนอันนั้นทั้ง5 ลำ เครื่องมือสื่อสารของมันเนี่ย มันจะสามารถสอดแนมได้ สอดแนมฐานทัพเรียมที่เกาะกงของ ประเทศจีนซึ่งเขามาเช่าเกาะกง200กี่ปี 200-300 ปีนะ สอดแนมแล้วก็รายงานเข้าไปที่ สถานกงสุลที่เชียงใหม่ ใหญ่เบิ่มเทิมสถานกงสุลเชียงใหม่ใต้ดินเขาเนี่ย นะ เป็นคอมพิวเตอร์เป็น Data แล้วก็เป็นเครื่องมือสื่อสารทั้งนั้นที่สามารถจะเก็บข้อมูลของฝ่ายตรงข้ามหรือคู่ต่อสู้ได้ ฉะนั้นเขาแจกไอ้โดรนไป5 ลำเนี่ยมันย่อมมีความหมาย เอาละฟังไว้ประดับความรู้ก็แล้วกันพี่น้องทั้งหลายที่ฟังข่าวทะลุไมค์ แล้วคืนนี้ อย่าลืม 2 ทุ่ม รวมหัวทีวี นะ ให้คนติดตาม ผมจะเปิดรายละเอียดหลายเรื่อง เรื่องที่ท่านยังไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็จะได้รับรู้กัน แต่เช้าวันนี้ผมนั่งตี 5ท่านได้รับรู้แล้วว่าพรุ่งนี้อุ้งอิงกระดิ่งแมวเขาไปเขมร ไปพนมเปญไปเยือนพนมเปญ เป็นแขกรับเชิญของ นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต และก็รัฐมนตรีเกษตรรัฐมนตรีคลัง เขาจะบินไปนิวยอร์ก ไปเจรจาเรื่อง ไอ้ภาษี ที่เก็บจากเราเท่าไหร่ 37% ใช่ไหม คือไอ้นี่มันโหด มันเก็บจากเรา 36% มันเก็บจากจีนเนี่ย 45% มันเก็บจากจีน 45% จีนมันออกมาแฉฟังผมนิดนึง ใครที่ชอบซื้อของแบรนด์เนม คนจีนเขาออกมาตอบโต้ เพราะไอ้กันเนี่ยมันคิดภาษีจากจีน 245% คนจีนเขาก็หมั่นไส้เขาออกมาตอบโต้ ว่าราคาต้นทุนจริงๆไอ้สินค้าแบรนด์เนมจากสหรัฐอเมริกาเนี่ย ที่แท้จริงมันไม่ได้ผลิตที่อเมริกาหรอกมันผลิตที่จีน แล้วหลอกกินเงินพวก ไอ้พวกสมอง หมาปัญญาควายหรือว่าสมองนกอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่จะเรียกกัน นะเพราะไอ้คนพวกนี้มันรวยช่างมันเถอะมันชอบแบรนด์เนมฝรั่ง นะ เขาบอกเสียเงินซื้อเปล่าๆคนจีนเขาบอก เพราะราคามันแพง ตั้งแต่ 100% ถึง 1,000% ราคามานิดเดียว ค่าผลิตไม่ถึง1,000 บาท แต่มันไปขาย 200,000 อย่างเงี้ยเป็นต้น กางเกงยีนเห็นไหม เราสู้มันไม่ได้เสื้อผ้าอาภรณ์โรงงานที่ผลิตเสื้อผ้าอาภรณ์ในประเทศไทยตายหาหมด กางเกงยีนมันขายได้ไงตัวละเท่าไหร่ตัวละ40 บาท เสื้อมันขายได้ไงตัวละ30 บาท มันเอามาขายเต็มไปหมดของใหม่ด้วย เราก็สู้มันไม่ได้ คนไทยก็ต้องกลับไปไหนกลับไปเป็นลูกจ้างคนจีนไปดำนาไปทำไร่ทำสวนไปเป็น อะไรล่ะอย่างสวนทุเรียนเนี่ยในเมืองจันทบุรี ไปดูมั่งไอ้พนอมินี่ที่เป็นซื้อแทนคนจีนนะ เขาบอกมันมายึดครองถึง 3,000 รายนะ เป็นเจ้าของที่ดิน 3,000 แห่งในจังหวัดจันทบุรี ตั้งลงเต็มไปหมด นะมันบอกว่าถ้ามาลงทุนทำสวนเอง ต้นทุนทุเรียนอาจจะกิโลละ20-30นะแต่มันไปขายกิโลละเท่าไหร่300กิโลละ300กิโลละ500มันฉลาดไอ้พวกเนี้ย คนไทยขายเขาแล้วขายที่ดินเขาแล้วก็ไปเป็นชาวสวนรับจ้างเขา น่าอายไหมไม่รู้ อายไม่อายผมไม่รู้ไปเดากันเอาเอง และโดยเฉพาะคนไทยที่พ้นคนกรุงเทพเนี่ย โดยเฉพาะคนไทยรวยๆเนี่ย พวกเนี้ยเป็นเหยื่ออันโอชะของพ่อค้าฝรั่งทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าทางยุโรปหรือว่าทาง สหรัฐอเมริกา มันโกยเงินไปเยอะแยะมากมายมหาศาล เช่นทั้งเสื้อ นะเสื้อตัวละราคาไม่เท่าไหร่ ลาคอสอย่างเช่นลาคอสตัวไม่เท่าไหร่ นะแต่มันขาย 3,000 2,000 3,000 กางเกง แบรนด์เนมโอ้โหแพงสุดขั้ว รองเท้าตัวละเป็นคู่ละเป็นหมื่น เข็มขัดคู่ละเป็นหมื่นก็มี ต้นทุนจริงๆ300 500นะ แล้วบอกว่า มันเป็นแบรนด์เนมที่ดีที่คนจีนมันผลิตนะ มันก็รู้ว่าต้นทุนเท่าไหร่ แพงหูฉี่แต่คนไทยก็เสียค่าโง่ไปซื้อมาแล้วก็มันอวดเพื่อนๆกันว่าเอ้ยกูนี่ซื้อของแบรนด์เนมเว้ยกูใส่ทั้งตัวเลย นะทั้งตัวเลยมึงรู้ไหมที่กูใส่ทั้งตัวเหมือนกับนายกรัฐมนตรีที่จะบินไปเขมรพวกนี้ทั้งตัวเลยประมาณสัก20 ล้านทั้งรองเท้าเสื้อผ้าหน้าผม20 ล้านซื้อมาจากยุโรปจากสหรัฐอเมริกา แต่ผลิตจากเมืองจีนทั้งนั้นแหละ คือพวกดาว TikTok ในเมืองจีนเนี่ย ตอนนี้เขาแก้เกมออกมาประจานประเทศสหรัฐอเมริกา นะที่ประขึ้นภาษีเขา 245% ดาว TikTok เขากำลังเผยแพร่การผลิตสินค้าแบรนด์เนมแต่ละแบรนด์แต่ละแบรนด์ หลังจากประเทศจีนประกาศยกเลิกข้อตกลงความลับ การผลิตสินค้าแบรนด์เนม 80% ของสินค้าแบรนด์เนมพวกนี้ผลิตในประเทศจีน โดยได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการครับ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นการตบหน้าสหรัฐและตบหน้าสหภาพยุโรป อย่างนาฬิกาสวิส ส่วนใหญ่ผลิตในจีน ภายใต้กฎหมายของสวิส ที่บอกว่าหากต้นทุน 60% มาจากสวิส พวกเขาสามารถบอกได้ว่าเป็นนาฬิกาที่ผลิตในสวิส ฉะนั้นนาฬิกา จึงหาชิ้นส่วนที่มาจากจีนซึ่งมีราคาต้นทุนต่ำ และประกอบในสวิตเซอร์แลนด์ คุณจะได้นาฬิกาสุดหรูทันทีเขาว่างั้นนะ เฟอร์นิเจอร์แบรนด์หรูจากยุโรปจากอเมริกา ก็ผลิตในประเทศจีนเหมือนกัน เนื่องจากมันมีต้นทุนต่ำแต่ราคาขายมันเวอร์มันแพงเกินจริง นะ นี่ก็คือความลับที่เขาออกมาแฉ ความลับเขาออกมาแฉ ฉะนั้นวันนี้ ที่จริงผมจะคุยเรื่องปรับคณะรัฐมนตรี มันปรับไม่ได้หรอกครับ นะมันปรับไม่ได้ ถ้าจะปรับ ก็ปรับในพรรคเพื่อไทยของคุณเองเอาคนนู้นเข้าเอาคนนี้ออก เอาไอ้รัฐมนตรี กล้วยหอมกล้วยไข่ออกแล้วก็เอาคนอื่นเข้า นะเอาไอ้รัฐมนตรีคลัง ออกเอาคนอื่นเข้า แล้วก็ไอ้รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพม. เอาออกอยากให้มานั่งกระทรวงต่างประเทศมันเอานะเพราะกระทรวงต่างประเทศมันใหญ่กว่า อย่างนี้เป็นต้นปรับได้เท่าที่เขายินยอม แต่พรรคการเมืองที่เขาไม่ยินยอม ที่เขาไม่ยินยอมเนี่ย คุณจะไปปรับเขาออกได้ยังไง อย่างพรรคภูมิใจไทย เขาโนสนโนแคร์ นะเขาคุมกระทรวงแรงงานอยู่เขาเป็นเจ้ากระทรวงแรงงาน นะเขาได้โควต้ากระทรวงมหาดไทยโดย คุณอนุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการ เขาได้โควต้ากระทรวงศึกษาซึ่งเป็นน้องชายคุณเนวิน นามสกุลเดียวกัน คือนามสกุลชิดชอบ พลตำรวจเอก แล้วก็กระทรวงอุดมศึกษา แต่กระทรวงใหญ่ๆอย่างกระทรวงแรงงานกระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษาเนี่ย รัฐบาลจะเอาไปเปลี่ยนให้เขามาอยู่กระทรวงอื่นแล้วกระทรวงนี้ให้กับคนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขายอมไหมเขาก็ไม่ยอม จีบกันมาหลายวัน นะให้คุณหญิงโทรศัพท์ไปหาเนวินแล้ว โทรแล้วโทรอีกเขาก็ไม่รับ ให้ลุงป้อมไปเจรจาลุงป้อมก็บอกว่าไม่รับประกันว่าเขาจะโอเคหรือเปล่า ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันเป็นไปได้ก็คือปรับในพรรคของตัวเอง นะถ้าจะปรับพรรคคนอื่นเคลียร์ออกไป ตอนนี้มันยังไม่เหมาะสม ถามว่าทำไมถึงไม่เหมาะสม เพราะผลประโยชน์มันยังมีอยู่ ผลประโยชน์อันแรกมันผ่านไปแล้วเมื่อวันศุกร์ที่18ก็คือเซ็นสัญญาไฟฟ้าสะอาด 5,200 เมกะวัตต์ แล้วอันที่สองที่กำลังรอรีรออยู่ ก็คือจะเอาน้องสาวกลับบ้าน คืออดีตนายกยิ่งลักษณ์ ตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญมันถึงยุบสภาไม่ได้ไง มันยุบสภาไม่ได้ ยุบแล้วยังไม่รู้อนาคต พรรคตัวเองจะได้เป็นแกนนำรัฐบาลหรือเปล่าเพื่อไทย ท่ามกลางความเบื่อหน่ายของประชาชนที่ทำอะไรแม่งไม่ได้สักอย่าง ไม่เป็นความจริงสักอย่าง นโยบายไม่ได้ผลไม่ได้เป็นความจริงไม่ได้ทำตามนโยบายสักอย่าง เขาจึง กำลังรอว่าถ้าปรับก็ปรับในพรรคของตัวเองและพรรคที่เขายินยอม แต่พรรคที่เขาไม่ยินยอมอย่างเพื่อไทยเนี่ย คุณปรับเขาสิ คุณปรับออกไป แต่คุณกล้าปรับ แต่คุณไม่กล้าหรอก เพราะคุณอนุทินเขาไม่ยอมออกจากรัฐมนตรีมหาดไทย ถ้าปรับออกไปคุณอนุทินเขาบอกผมก็ประกาศไว้แล้วว่าผมจะเลิกเล่นการเมือง หลายกระทรวงเหมือนกันที่เขาดูแลอยู่ กล้าไหมล่ะไม่กล้าหรอก นะเขาบอกว่าจะเอากันในช่วงปลายเดือน สิงหาคม หรือกันยายน ไอ้สิงหากันยายนนี้ก็เปิดสภาแล้วตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่ปิดสมัยประชุมสภาสมัยสามัญ แล้วเดี๋ยวก็จะมี เปิดสมัยวิสามัญเพื่อเอางบประมาณปี69เข้าไป เปิดสมัยสามัญจริงๆก็อยู่ในช่วงนู้นกรกฎาสิงหากันยาจะเอาช่วงนั้น รอจังหวะ จะเอาไอ้ entertainment เข้าไปเอาบ่อนเข้าไปเอาเรื่อง กฎหมายบ่อนเอาพูดง่ายๆไม่ต้องไป enter หาให้เลย นะประชาชนเขาได้เข้าใจกฎหมายบ่อนมันจะทำบ่อนถึงจะ 10% ก็คือบ่อน เหมือนกับไฟฟ้า นะไปเซ็นสัญญากับเขา ไปเซ็นสัญญากับเขาแล้วก็ออกมาชี้แจงนู่นนี่นั่น เต็มไปหมด นะประชาชนเขาก็บอกว่า คุณอ้างเหตุผลของคุณนะคุณอ้างได้1 2 3 4 5 6นะ แต่เหตุผลของประชาชนน่ะ เขามีเหตุผลที่มีความจำเป็นกว่า ก็คือเขาต้องควักสตังค์ไง ควักสตังค์ซื้อไฟฟ้าแพงถึง25 ปีอย่างที่ผมพูดไว้เมื่อวานนี้ นั่นคือเหตุผลใหญ่ซึ่งมันเหนือสิ่งอื่นใดที่รัฐมนตรีพีระพัง จะมาทำงานนี้ นี่ผมเรียกชื่อตามเสื้อเขานะเสื้อเขาเขียนพีระพัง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 ก็พังจริงๆ25 ปีที่เราต้องทนระกำระทมทุกข์อย่างที่ผมพูดเมื่อวานนี้ นะปล้นกลางแดด โรงไฟฟ้า ของเขาที่ประมูลได้เนี่ย ไม่ได้ผลิตไฟฟ้าเลย7 โรง ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็สั่งเขาหยุดผลิต แล้วก็ไปซื้อไฟของเขา ไปซื้อไฟของเขา ทั้งที่ไม่ได้ใช้เลยไฟที่ซื้อ บอกจะไปสำรองก็ให้สำรองแค่ 25% เท่านั้น ไฟเวลานี้มันก็เกิน 50% แล้วก็ดันไปซื้อเขาบอกมันมีสัญญากันไว้ทำหมดแล้วนะฉบับที่2ที่3ที่4ก็ทำมาไม่มีใครรู้เขาเรียกว่าลักไก่แอบทำจนฉบับสุดท้ายที่จะทำวันเสาร์ที่19ก็ดันไปทำวันที่18วันศุกร์ เอาวันศุกร์เลยไม่มีใครรู้มารู้อีกทีหนึ่งเฮ้ยเซ็นไปแล้วนี่หว่า แล้วก็ออกมาชี้แจงนู่นนี่นั่นผมไม่ได้ฟังหรอกการชี้แจง ผมไม่ได้ฟังหรอกเสียเวลาที่ผมจะฟัง ผมฟังประชาชนมากกว่า เพราะประชาชนส่วนใหญ่ เขาไม่รับรู้อะไรด้วยเขารับรู้ว่าเขาทุกข์ไหมเขารับรู้เขาเดือดร้อนไหม เขาเดือดร้อนสิเดือดร้อนค่าไฟฟ้า เดือดร้อนการทำมาหากินก็ฝืดเคืองรัฐบาลไม่ได้สนับสนุนนโยบายในการทำมาหาแดกเลย แล้วจะให้เขามีความรู้สึกยังไงเขาทนได้ยังไง ไม่มีจ่ายค่าไฟ200ก็ตัด พี่น้องเดือดร้อนกันทั้งบ้านทั้งเมือง ตัดเป็นหมื่นบ้านเป็นแสนบ้าน นี่คือความทุกข์ของพี่น้องประชาชน นะแล้วให้เขามีเขาอะไร25 ปีที่เขาจะต้อง ซื้อไฟฟ้าจากที่คุณไปเซ็นมาเมื่อวันศุกร์ แล้วก็อ้างว่าเลิกได้ทันที เลิกได้ทันทีนั่นคุณเลิกเลยเลิกตอนนี้เลยเลิกสินะ ไหนเลิกให้ดูสิคุณเลิกได้ทันทีคุณเลิกได้ไหม เลิกไม่ได้หรอกเซ็นไปแล้วเลิกไม่ได้หรอก นะรวยกันสะดือบวม ฉะนั้นการเมืองวันนี้ มันมีสองฝ่ายพี่น้องทั้งหลาย อยู่ที่ฝ่ายทุจริตกับฝ่ายที่ไม่ทุจริต คุณจะเลือกทางไหน นะ กลุ่มคนใหม่ๆที่เข้ามาสู่การเมือง ก็เป็นกลุ่ม ที่ประชาชนพอหวังได้ลองหวังไปก่อน แต่เอากลุ่มเก่า จุดเทียนเวียนวน ไอ้นี่ออกไอ้นี่เข้าเดี๋ยวก็ลากเข้ามาอีกเพราะมีทุนนี่ มีทุนจากกลุ่มทุนพวกนี้เข้ามาซื้อเสียง แล้วท่านจะยอมเวียนวนอยู่อย่างนี้เหรอ เข้ามาเนี่ย ตลอดระยะเวลา2 ปีเนี่ย ไม่ได้ทำหาอะไรเลย การส่งออกเดี้ยง การท่องเที่ยวเดี้ยงซึ่งเป็น เครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจ เครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจเดี้ยง ธุรกิจเจ๊ง พี่น้องซึ่งเป็นคนชั้นกลางไอ้ชั้นล่างชั้นกลางไปหมด ธุรกิจเสื้อผ้า ใครอยู่ได้บ้างเวลานี้ ที่ผมบอกกางเกงยีนตัวละ40เครื่องอุปโภคบริโภค มาจากเมืองจีนหมดเสื้อผ้ามาจากเมืองจีนน้ำยาล้างมือ5 บาท10 บาท แต่ไทยผลิตนี่20 30 เวลานี้มันรุกเข้ามาเรื่องอาหารไก่ทอด มันขายชิ้นละ15 บาท20 บาท25 บาท นะหลายแบรนด์ แบรนด์เนมหลายแบรนด์ของเมืองจีนที่เข้ามาบุกในประเทศไทย แล้วมันมาแล้วทำโรงแรมขนาดเล็ก นะเป็นโรงแรมท้องถิ่น นะเป็นรีสอร์ท เป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ท นะแล้วก็เอาบ้านสำเร็จรูปมาขาย เห็นไหมมันทำหมด มันทำหมด เอาสวนทุเรียนซื้อหมดไร่ซื้อหมดแม้กระทั่งสวนมะพร้าว แต่ก่อนคนไทยขายได้เป็นสวนเป็นสวนเป็นสวนเวลานี้มันได้เวลามันได้โอกาสมาซื้อเลยแถวราชบุรี แถวราชบุรีแถวเพชรบุรีแถวประจวบคีรีขันธ์ คนจีนใช้นอมินี ใช้นอมินีซื้อสวนมะพร้าว เห็นไหมล่ะครับ เราเป็นเบี้ยล่างเขาหมด เราเป็นเบี้ยล่างเขาหมด อสังหาริมทรัพย์ขนาดเล็กเนี่ยบ้านคนจีนบ้านน็อกดาวน์กำลังวิ่งเข้ามา สินค้า online เราเสียเปรียบเขา เต็มไปหมด มันขายทาง online เราสั่งเงินซื้อไปเงินมันก็ไปเมืองจีน สินค้ามาก็ไม่ได้คุณภาพ แต่มันหากินกับคนไทยได้คนไทยชอบของถูก บางทีเอามาใช้ครั้งสองครั้งเจ๊งที่ผายเลย ผมซื้อมาแล้วถูกหลอกมาแล้ว ถึงระบายมาให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน ทีนี้รัฐบาลต้องคิดสิ ต้องมาดู ว่าสินค้าของไทยเนี่ยเราเป็นครัวของโลกเรามีสิทธิ์ที่จะส่งออกได้ อย่าไปพะวง ไกเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีปรับไม่ได้ก็ช่างแม่มันคือปรับแล้วเนี่ยได้คนมาก็คนเก่า จุดเทียนเวียนวนเอาคนนั้นมาใส่คนนี้คนนี้มาใส่คนนั้นก็พวกมันทั้งนั้นนะ ขึ้นอยู่กับ นายใหญ่เขาเท่านั้น นายใหญ่ต้องการเอาคนที่เขาสั่งได้ไงเข้ามาเป็น ถามว่ามันได้ประโยชน์อะไร ไม่มีความรู้ความสามารถเลย เป็นคนของบ้านใหญ่เป็นคนของเขา นะจุดเทียนเวียนวนกันอยู่นั่นไม่ใช่มาจากประชาชน นะมันมาจากการซื้อเสียงของประชาชนการจากการขายเสียงของประชาชน ประชาชนก็ต้องดูตัวเองบ้าง จะให้ผมมานั่งด่านักการเมือง อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ก็ต้องดูตัวเองบ้างว่า มันเกิดกรณีอย่างนี้ได้ยังไง เกิดกรณีได้นี้ได้ยังไง ฉะนั้นการที่รัฐมนตรีสองคนเนี่ยไปอเมริกาวันพรุ่งนี้ ผมเชื่อแน่ว่าคุยไม่รู้เรื่องหรอก หลายคนถามบุรวีทำไมนายกไม่ไปเอง ไปได้ที่ไหนนะ <laughs> ไปได้ที่ไหน เขาคว่ำบาตรเรา เขาไม่ออกวีซ่าให้นายกรัฐมนตรีไทย เขาไม่ออกวีซ่าให้รองนายกรัฐมนตรีไทยที่ชื่อภูมิธรรม เขาไม่ออกวีซ่าให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่ชื่อคุณทวีที่เกี่ยวพันกับไอ้อุยกู ทั้งนั้นแม้กระทั่งรัฐมนตรีมหาดไทย ไม่ได้วีซ่าครับ เกี่ยวพัวพันกับเอาอุยกูส่งไปเมืองจีนน่ะ นะอนุทินก็ไม่ได้วีซ่าและอีกประมาณ 40-50 คนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่มีใครบ้างผมไม่รู้แต่นี่ผมพูดตัวใหญ่ๆ นะ คุณจะไปเขมรไปได้ไปเลยเขมรคุณจะไปทุกวันก็ได้แต่คุณไปอเมริกาไม่ได้ก็แล้วกัน เขาก็เลยส่งรัฐมนตรีคลังส่งรัฐมนตรีพาณิชย์ซึ่งไม่เกี่ยวกับการส่งอุยกูร์ หลายท่านไม่รู้ผมมาเล่าให้ฟังซะว่า นะ ยายตุ้งติ้งสดิ้งแมวเนี่ยเขาไปอเมริกาไม่ได้ นะเพราะ เขาไม่ให้วีซ่าไงเขาไม่ให้เดินทางเข้าอเมริกา แล้วอย่างนี้มัน จะไปเจรจาภาษีเขาได้สำเร็จยังไง อเมริกาเนี่ยมันเป็นประเทศที่เราส่งออก นะแล้ว ได้เปรียบดุลการค้ามากที่สุด นะ ตั้งหลายปีมาแล้วจนกระทั่งปีนี้ เราได้เปรียบดุลการค้าของอเมริกาเนี่ยนะ56 พันล้าน56 พันล้านบาท เราส่งคอมพิวเตอร์เราส่งยานยนต์เราส่งอัญมณี นะ 19% แต่ต่อไปเราต้องเสียภาษีอีก 36% ตายไหม โรงงานเดือดร้อน ที่จริงมันเดือดร้อนกันมาเป็นปีแล้ว 2-3 ปีแล้วโรงงานมันปิดไปตั้ง 1,800 1,700 แห่ง คนตกงานหลายหมื่นคน แต่รัฐบาลชุดนี้บอกว่ามืออาชีพในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ อาชีพพ่อสิแก้หาอะไรไม่ได้เลย นี่คือความเดือดร้อนที่มันเกิดขึ้นกับประชาชนณวันนี้ ฉะนั้นไอ้ปรับคณะรัฐมนตรีไม่ได้เนี่ยผมขึ้นหัววันนี้ มันยังปรับไม่ได้เพราะผลประโยชน์ไม่ลงตัวไง นะ ถ้าปรับได้ ก็ปรับในพรรคตัวเองและพรรคที่เขายอม นะ หลายพรรคที่เขาแข็งข้อ ซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเขาก็ไม่เอาด้วย จบแล้ว นะจบแล้วจอด ไปไหนไม่รอดแล้ว นี่คือจุดจบของชินวัตร นะ จุดจบของ ระบอบ ทักษิณ และ ไม่ใช่ใกล้แล้วถึงแล้วจุดจบ ถึงแล้วที่พี่น้อง ต้องประสบกับเคราะห์กรรม จากรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทย ที่ท่านไปเลือกกัน10 ล้านคน มาถึงแล้วนะวันนี้ มาถึงแล้วนะวันนี้ครับ ตามดูกันว่าไอ้ที่ผมพูดมันจะจริงไหมไม่ใช่อิจฉาริษยาเราพูดตามข้อเท็จจริงตามเนื้อผ้าที่มันเกิดขึ้นณวันนี้ คนตกงานจริงไหมตกงานจริง โรงงานเลิกไป 1,700 แห่งจริงไหมจริง เราถูกภาษีจากสหรัฐอเมริกา 36% จริงไหมจริง เราเคยขายสินค้าให้สหรัฐอเมริกาเนี่ย มากมายก่ายกองถึงปีละ 54.96 พันล้านจริงไหมก็เป็นเรื่องจริง วันนี้เราโดนภาษี 36% จริงไหมก็เรื่องจริง ปีหน้าเราจะได้ เงินจากการส่งออก 54.96 พันล้าน จริงไหมไม่รู้ อาจจะไม่ถึง เพราะเราโดนภาษี 36% นี่คือข้อเท็จจริงที่ผมเอามาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน แล้วติดตามกันครับ คืนนี้พบกัน 2 ทุ่มครับรวมหัวทีวี สินค้าตัวนี้ ผมทำมา10 ปี ได้มาจากสหรัฐอเมริกาเพราะทดลองก่อนด้วยตัวเองมาประมาณ2 ปี ผมบอกเฮ้ยมันใช้ได้มันเป็นความคิดมันเป็นผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดและอีกหลายสิบมหาลัยเช่นมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียหรืออะไรแห่ง ผลการวิจัยเขาบอกว่าเบต้ากลูแคนคือสารสกัดจากยีสต์ หลายตัวครับ แต่ที่ดีที่สุดคือยีสต์ขนมปัง ปลอดภัยสะอาด ก็สั่งเข้ามา ผสมวิตามิน และคิวเทน ได้ขออนุญาตจากอย.เรียบร้อยขออนุญาตโฆษณาด้วย ในใบอนุญาตโฆษณาก็คือเขาบอกว่าเบต้าวันเพราะมันชื่อเบต้าวันจดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในนามเบต้าวัน ผสมวิตามินคิวเทน และเบต้ากลูแคน จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทยหลายคนครับ เขายืนยันชัดเจนว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีคือเบต้ากลูแคน นะถึงขนาดดีที่สุดในโลกผมไม่ได้คุยเอง คนคุยเรื่องนี้คือศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนักวิจัยดีเด่นครับ นี่อ่านดูสิครับตำราเล่มนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ แค่นี้ผมจะไปพูดอะไรมาก ไม่ต้องไปโฆษณาอะไรแล้วมันเป็นผลงานวิชาการของมหาลัยฮาร์วาร์ดอันดับหนึ่งของโลก นะนี่ตำราเล่มนี้ผมก็ซื้อมาจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัย นะเพื่อให้ท่านเห็นศักยภาพทางวิชาการ ส่วนเราจะโฆษณาก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายไทยคืออย.ต้องมีใบอนุญาตโฆษณาซึ่งมีพร้อมไม่ต้องห่วงแล้วครับ เรามีพร้อม นะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามทำนองครองธรรมตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดครับนั่นก็คือเบต้าวัน นะหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี่นะข้างล่างนี่ นะท่านจดไป2หมายเลขท่านสอบถามรายละเอียดได้ฝ่ายการตลาดเขานะเขาจะบอกรายละเอียดของ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ท่านได้รับรู้รับทราบครับ